สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเองมาว่าที่พาพี่น้องเข้ามาอยู่ที่มาโนชฟาร์มนะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้กับคอกน้องเจ๋งครับพี่น้องมีแม่ทองหัวโล้นครับพี่น้องแล้วก็แม่สาว
ครับ
หรือว่าไผมักสไตล์ลูกกระทบใส่ใหญ่ๆร้อยห้าสิบบวกกับมีมีทั้งเบิดสามตัวนะครับพี่น้องสำหรับ
ห้าสิบห้า
เอฟ ซี ผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงกำลังลองตัดสินใจเบิ้งว่าจะคัดพันธุกรรมแบบใดเข้าคอกเข้าฟาร์มมื้อนี้ลองพิจารณากันในคลิปนี้นะครับผมพาพี่พน้องมาเบิ้งหอดหน้าคอกหน้าฟาร์มงัวงามงัวดีมีคุณภาพที่มาโนชฟาร์มครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับน้องเจ๋งจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับมาโนชฟาร์มนะครับผม
เอา
อยู่บ้านสะบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรกะศูนย์
ครับผม
เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งครับผม
อ่าเบอร์เบอร์
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
ครับ
อ่าทาง Facebook ล่ะครับ
เฟซบุ๊กกะมาโนชฟาร์มบาร์มันนะครับถ้าเพื่อนเต็มกับฝากกดติดตามเลยนะครับ
เอานะครับ
ครับผม
ถ้าไพ่ add เพื่อนไปว่าเต็มกะ
ครับ
กดติดตามไว้ครับพี่น้องนะครับผมกับติดต่อ
ครับผม
เอฟ ซี ทางเมืองนอกผู้อยากได้ง่วงงานพันธุกรรมดีเห็นคลิปแล้วนะครับอยากจะติดต่อน้องเจ๋งกะอ่าเป็นอ่า
ครับ
add อ่าเข้าไปส่งข้อความทางเฟซเนาะ
ได้ครับ
อ่าถ้าเต็มก็ส่งข้อความค้างไว้เลยเดี๋ยวน้องเจ๋งติดต่อกลับนะครับผม
ครับ เดี๋ยวติดต่อกลับครับ
หรือ เอฟ ซี ทางอยู่ในบ้านเฮากะ add ไลน์ add เบอร์โทรเข้ามาเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมมาพูดมาคุยเอา
ครับ
นะครับชมตัวจริงได้กับอ่าบ้านสาบัวเนาะอ่า
บ้านสาบัว บ้านสาบัวครับ
อ่าตำบล
กำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมเอามาเบิงแม่สาวก่อนเลยครับเนาะ
ครับมื้อนี้คัดมาให้เน้นๆแล้วครับ
ตัวแรก เอานะครับแม่สาวนะครับแบรนด์ เอ็ม เอ็น ของมาโนดฟาร์มเอง
ครับ ครับ
นะครับเป็นโลโก้ของมาโนชฟาร์มเองนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
เอฟ หนึ่ง
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับเป็นลูกสาวสติงเล่สิบสี่เดือนครับผม
อ่าสติงเลสองศูนย์หนึ่งอายุสิบสี่เดือน
สองศูนย์หนึ่ง สี่เดือนครับผม
เอาส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกนะครับพี่น้องอันนี้คือส่วนสูงวัดจริงนอกใหญ่ๆครับพี่น้องอันนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับผมอ่ามีลูกเต็มสาวผมว่าก็จะอ่าเฉียดเฉียดร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่ถึงร้อยสี่สิบห้าพุ่นละพี่น้องประมาณลูกสองลูกสามเนาะ
ครับผม ครับ ครับ แมนครับ
นะครับ
อันนี้ยังว่าสาวอยู่ครับ
แต่ตัวนี้ สำหรับผู้หาพันธุกรรมสติงเล่สองศูนย์หนึ่ง
ครับ
นะครับผมพันธุกรรมสติงเล่สิบทับศูนย์ครับพี่น้อง
แมนครับ
พอระดับโลกเลย
สังเกตลูกสติงเล่หรอครับหนอกเพื่อนที่ตั้งครับครับ
นะครับ นี่ครับพี่น้อง
หนอกต่างๆเลยครับตัวนี้
ไปเห็นตัวจริงสติงเล่หนอกใหญ่ๆสินะครับผม
ครับ
เบิ้งหน้าตานะครับหน้าสวยนะครับผมกะออกเป็นตัวเมีย
ครับ
ตัวนี้กะอายุน่าจะใกล้พ่อผสมแล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับอีกประมาณสองสามเดือนก็ได้ผสมครับตัวนี้
ครับผมเริ่มเป็นสัตว์ไป
อ่ายังหันมีอาการด้วยครับ
มาในมีอาการเนาะเอาตัวนี้เป็นแม่สาวอยู่แล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ ครับ
นะครับผมอายุเท่าไหร่นะครับ
สิบสี่เดือนจะเข้าสิบห้าเดือนครับ
สิบสี่เดือนสิเข้าสิบห้าเดือนใบหลอดครบเนาะ
ครบครับ
สามารถอ่านะครับผมอ่าลูกเพิ่นกับอ่าสิเป็น เอฟ สอง เนาะเพราะว่าเฮาส่งจด
แม่นครับ ส่งโจทย์แล้วครับอันนี้ล่อใบครับ
ได้ใบมายัง อันนี้รอใบเนาะ
ประกันประกันได้ใบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า เอาผู้ได้ไปแล้วก็ได้ใบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หลายไปไหนครับฟังราคาในแม่นี่
ครับ ครับผม ตัวนี้เปิดเปิดให้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นครับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้อีกครับผม
กับแม่สาวหัวโลน เอฟ หนึ่ง นะพี่น้อง
ครับ
อ่าใกล้จะพ่อผสมเบิ้งเงาหางครับพี่น้อง
ครับ
เทียบกับมือบาไว้ที่นะครับมือใหญ่เบิ้งพี่น้องนะครับเบิ้งเทียบเงาหางใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ นอกตั้งนะครับสำหรับสไตล์บ้านเฮาชอบเลี่ยมตัวแบบนี้แหละครับชอบนอกหลายๆนะครับแล้วก็เส้นหลังตรงๆ
ครับ
ชีดรางก็ดีด้วยครับพี่น้องนะครับเล่ารางก็ดีลูกสติงเล่
ชีดดีครับ
อ่านะครับสองศูนย์หนึ่ง เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
ครับ เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องแม่ที่แรกนะครับทักมาหาน้องเจ๋งได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปด้วยครับพี่น้องเบอร์โทรผมขึ้นให้ด้านล่าง
ต่อรองไหนครับผม ครับ ครับ
นะครับติดต่อทาง Facebook เดี๋ยวผมขึ้นให้พร้อมนะครับช่องทางการติดต่อแล้วก็ที่อยู่
ครับ
ต่อไปแม่ที่สองครับพี่น้องขยับใส่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องว่าเอาหนาเอาลึกเอาใหญ่ก็ดีตัวนี้เลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้
ครับ อันนี้เป็น
อ่าท้องน่าจะท้องแก่เรามันบ้าครับนี่
อ่าท้องจะเข้าหาเดือนแล้วครับ
จะเข้าหาเดือนแล้วครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่เด้อครับประกันให้ร้อย
ครับ ร้อยห้าสิบสามครับ
ร้อยห้าสิบสาม
ครับ
หนาหนาลึกๆเลยลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้ทองออฟฟอร์ดครับผม
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ท้องกับออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ทับสี่ด้วยครับพี่น้อง
ครับ ทับสี่ ครับผม
นะครับไผมักพันธุกรรม
ตัวนี้ ตัวจริงสีดีกระดูกใหญ่หนาครับ
นี่ครับพี่น้องให้เบิ้ง สาชัดๆไปเลยต่างข้อหลายๆโอ้บอกข่าวใหญ่ๆนอกตั้งหลังตรงนะครับ
ครับ
นะครับหลังหนาด้วยครับพี่น้องลำโตกับลึกดีนะครับเบิ้งเส้นหลัง นี่ครับพี่น้อง หนาใหญ่เลย
แผ่นหลังดีครับ
ท้ายก็ใหญ่ครับพี่น้องนะครับเบิ้งเงาหางเบิ้งท้าย บ่มีตำหนิจักมองครับพี่น้องขนมจริงคัดเข้ามานี่เด็ดแน่นอน ตัวทองเศร้าเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ประกันทองครับ
เป็นลูกที่ไหนค่าทองครับ
เป็นลูกที่สองค่าทองครับผม
ลูกสองค่าทอง
ครับ
นะครับแม่นี่เอาขยับขึ้นมามักไงมักหนามักเลือกเกรดแม่บอกเกรดเอแบบนี้หลายไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้แสนสามหมื่นเก้าพันครับ
แสนสามหมื่นเก้าพันทองแล้วเด้อครับพี่น้องประกันทองให้ครับพี่น้องตัวนี้
ทองครับ อยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับตัวนี้
เอาผมว่าเพิ่งตัวจริงนี้บ่ออกนะครับผม
ครับ
นะครับชีดล่างก็ดีครับพี่น้องชีดล่างก็ดีแล้วก็สีก็ถือว่าเป็นงัวที่มีสีเนียนนะครับนมสีหัวสวยๆเลยนะครับอันนี้ละ
ครับ ต่อรองหลายๆอยู่ครับ ยังมาต่อเอาครับ
อันนี้ลดได้อีกหลายเนาะ
ครับ
งามครับพี่น้องแม่นี่เบิ้งยืนเทียบกับเจ้าของเพิ่น
ครับใหญ่ครับ
ก็ถือว่า อ่านะครับสวยครับพี่น้องนะครับแม่นี่เอาไผมักซี่ไหวทองออกฟอร์ดก็ทักมาได้แล้วครับเนาะ
ครับผม
แม่นี่เด็ดแน่นอนตำหนิไม่มี
ครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นลูกกระทบครับพี่น้องนะไผมักกระทบแบบมีเขาเอานะครับผมกะมีอยู่ตัวหนึ่งมือนี้จริงเอามาโชว์ให้เบิ้งนะครับอีกตัวหนึ่งอ่านะครับมี
ครับ ครับ
เอฟ ซี เพิ่นว่าปิดไปแล้วนะครับมือนี้มาเจอเพิ่นกะคุยกันปิดกันไปว่างหัน
ครับ
เอาตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้องออฟฟอร์ดได้สามเดือนครับ
ท้องออกฟอร์ดได้สามเดือนครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้ก็เป็นออกกระทบปลายหูเพียงปากพอดีนะครับแดงโบดใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่
ครับ ครับ
เอา
เนี่ย
ลูกที่ไหนค่าทองครับ
ตัวนี้ลูกที่สามค่าทองครับ
ลูกสามค่าทองนะครับพี่น้องตัวนี้ลูกที่สามอยู่ในท้อง
แต่ว่านมยังสวยๆเลยครับ นมบัวย่านครับ
ลำยาวดีครับพี่น้องตัวนี้
เนี่ย
เอานะครับส่วนสูงวัดได้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวก
ครับ
นะครับตรวจเศร้าเรียบร้อยใบหลอดครบตำนี้มีหมดไหนบ้างครับ
ครบครับ ตำหนิบ่มีครับ
บอมี่นะครับผม
ประกันตำหนิครับผม
เอาเดี๋ยวเบื้องหน้าตรงอีกจักหน่อย
ครับ
ครับตัวนี้นิสัยเชื่องดีผูกล่ามได้เนาะ
ผูกล่ามได้เชื่องครับ
ล่ามได้เป็นเชือกเด้อพี่น้องหลายท่านว่าเอาไปเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงอยู่ในคอเพิ่นพ่อได้ออกล่ามตัวนี้เป็นเชือกได้ครับพี่น้องผูกล่ามได้
ครับ ครับ อ่าซุ้มหมูนั่นก็เป็นเสือกเบิดได้ครับผูกล่ามได้ได้ทุกตัวครับ
ได้ทุกตัวเนาะ ได้ทุกตัวนะครับ
แม่นครับ
เอาฟังราคาหนะครับบัดนี้หลายปานใดแม่นี่คันพี่น้องมักน้ำอยากไปรุ่นเบิ้งลูกเพิ่นอยากได้เห็นลูก
อ่า
อ่านะครับผมออกฟอร์ดนี่หลายไปไหนครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นครับอีกเจ็ดพัน
ต่อรองได้ครับผม
อ่าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับเป็น อ่านะครับสไตล์ลูกกระทบใส่ไงเด้อพี่น้องนะครับผม
ครับใส่ง่ายครับ ตัวนี้
หลายท่านว่ามักร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้านี่แหละนะครับ
ตัวนี้กินยาดีครับครับนี่
เอาสวยๆครับพี่น้องตอนนี้ผมมีจักมอง
ครับ
ให้เบิ้งรอบๆโตเลยนะครับจูง
ครับ
เดินวนให้จังน้อยนะครับผมเบิ้งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
มาลูกมา
เอาฝั่งนี้ก็ เก็บสีเนี่ยดีครับพี่น้องเล่ารางก็สวยเอาสไตล์นี่ครับพี่น้องเล่าแบบนี้แหละพี่น้องมักนะครับ
ครับ เข้มเข้มครับ
บ้านเฮาเอิ้นชีดเนาะเออเบิ่นสะดือนั่นแหละพี่น้องสะดือสวยๆบ่บิดบ่งอนะครับบ่หยอบ่บิดนี่แหละพี่น้อง
ครับ ครับ คอดำ
บ่ย่อนนะครับคอกระดี
ครับ
นะครับกำไรขาดำยืนยกครับพี่น้องเบิ้งนะครับยืนยกงาม
ครับ
เอาเบิ้งลักษณะการยืนยกข้อปานจกอ่างคุณละพี่น้อง งามๆนะครับผมย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับหลายไปไหนครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับ
เจ็ดหมื่นครับอีกเจ็ดพันราคาห้องต่อรองเอาเด้อครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
มักแบบหัวโลนแม่สาวหรือว่าซีไว้ทองออกฟอร์ดก็ได้นะครับหัวโลนตัวนั้นนะครับแสนสามครับตัวนี้ก็
ครับ ครับ
เจ็ดหมื่นกว่าๆต่อรองได้นะครับมาชมตัวจริงได้กับ
ครับ
มาโนดฟาร์มนะครับบ้าน
ครับ สระบัวครับ
สาบัวเนาะ
แม่นครับ
อ้าวตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยครับพี่น้องนะครับราคาต่อรองได้ทุกโตเนาะ
ครับผม ครับ
การขนส่งเนี่ยบัดนี้
อ่าส่งให้ฟรีครับ
ส่งให้ฟรีหอดของเลยครับเนาะ
แม่นครับส่งเองครับผม
บ่ต้องกังวลครับพี่น้อง นะครับผมเรื่องการขนส่งแบบ วี ไอ พี แน่นอนบ่มีได้เบียดมูไปนะครับหลายท่านว่าขนส่งเราเบียดมูไปมูขวิดมีแต่ห้อยแผลลงรถมานะครับผมแต่ว่าที่มาโนดบอกเลยว่าเพิ่นเลี้ยงดูแลปานลูกเพิ่นดูแลพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
หอดคอกพี่น้องก็เลี้ยงให้อย่างดีเลยสำหรับผู้สนใจก็มีหลากหลายราคานะครับผม
ครับ ครับ
นะครับมีสามตัวแล้วให้เบิ้งหรือว่าอยากได้หลายก็นี่ก็ติดตามทางเพจมาโนดฟาร์มด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับหาน้องจิงมีตัวใหม่ๆเข้ามาพี่น้องก็ได้ชมนะครับสำหรับผมผมว่าขันพี่น้องงบถึงนะครับผมแสนสามนี่ถือว่าคุ้มนะครับพี่น้องกับพันธุกรรม
ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก บวกออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์ สี่นะครับตัวนี้กับ พันธุกรรมพอในทองก็ได้รับโลก
ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นี่ก็อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับพี่น้องของโชคเนรมิตฟาร์มการทรงลูกหลายปีนะครับว่าเป็นดาวข้างฟ้านะครับก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ลงโตที่บ้านเฮาแหบการยอมรับทั้งสองสายครับพี่น้องมาเจอกันก็ทักทายมาได้นะครับย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับจริงๆติดต่อเบอร์ไหนก็ครับ
ศูนย์เก้าห้าห้าสี่แปดห้าแปดเจ็ดหนึ่งครับ
add ไลน์มาเบอร์นี้นะครับเนาะ
เบอร์นี้ครับผม
เอาฝากไว้ด้วยพี่น้องมาโนดฟาร์มนะครับ
ครับ
ง่วงามเกรด A ครับพี่น้องมาเยี่ยมแต่ละเทือมีทั้งแบบหัวโลน
ครับ
พันธุกรรมดีๆนะครับหรือมักสไตล์ลูกกระทบสไตล์น้องเจ๋งเคยเล่นฮินดูมาก่อนเพิ่นคัดมาแต่ของดีๆครับพี่น้องหลายท่านว่าคัดงัวบ่ค่อยเก่งนะครับผมก็แนะนำนะครับมาเบิ่งในช่องลูกข้าวเหนียวเสสารเฮากะมาชมอยู่นี่ก็ได้มาเอาความรู้มาปรึกษามาพูดมาคุยกับเพิ่นคัดงัวเพิ่นคัดแม่งใดคือมีตัวงามๆเบิ่งหม่องใดเนี่ยก็โทรมาพูดคุยกับน้องเจ๋งได้
ครับ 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 ได้ครับ
ถ้าถือใจก็ได้แบ่งกันไปเลี้ยงบ่มีเวลาไปเลือกเพิ่นเลือกมาให้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับกับพูดกับคุยเอานะครับสำหรับมื้อนี้ผมว่าว่าที่มาเป็นสื่อกลางก็
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามด้วยพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหลายท่านบ่เห็นคลิปลูกข้าวเหนียวอีสานลงก็กดกระดิ่งไว้ครับพี่น้องนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ก็จะมีข้อความเตือนไปให้ท่านได้เบิ่งคลิปใหม่ๆครับพี่น้องห้าได้ อ่าพ่อง่วงงามๆหาได้จองท่านน้ำเพลินพ่อได้มาเลี้ยงอยู่คอกมากินยาช่วงฝนตกน้ำๆจังสี่หญ้าหลายๆเขียวๆครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเจ๋งหลายๆนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ของดีมีคุณภาพที่มาโนชญ์ฟาร์มนะครับจากราชพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ